กระทงหลงพิกัดหรือยังไง ยายคำสุย หรือว่าพวกมึงกำลังมีเคราะห์กันวะ ถึงได้ให้ยายคำสุย ไปลอยกระทงเพื่อสะเดาะเคราะห์ แต่เสือกดันไปลอยผิดที่ผิดทาง เสือกดันไปลอยในพื้นที่บ้านของแม่สาเขาเนี่ยนะ กูก็เห็นว่าแม่สาเขาทำรั้วกั้นไว้อย่างดีแล้วนะ อียายคำสุยก็ยังเสือกจะแหกรั้วเข้ามาลอยในพื้นที่ของบ้านแม่สาเขาอีก นี่มึงโดนไอ้จำเลยมันสั่งให้มึงทำใช่ไหม อียายคำสุย หรือว่าพวกมึงคิดจะทำคอนเทนต์เพื่อปั่นหัวแม่สาเขาวะ เลวจริงๆเลยว่ะพวกมึงเนี่ย มึงทำผิดขนาดนี้ ไอ้จำเลยก็ยังจะออกมาแก้ตัวให้ยายคำสุยอีกเนาะ กูขอแนะนำเลยนะไอ้จำเลย คราวหน้าถ้าพวกมึงคิดจะลอยกระทงสะเดาะเคราะห์กันอีก ก็ให้พวกมันไปลอยแถวหน้าบ้านมึงนะไอ้จำเลย ถ้าไม่มีที่ลอยก็เอาไปวางไว้หน้าบ้านมึงก็ได้นะ หรือนี่จะเป็นแผนการของไอ้จำเลยจริงๆ ที่จะเอาคอนเทนต์กระทงมาขย่มคอนเทนต์กระติก มึงก็หาทำคอนเทนต์แบบนี้มาเยอะๆนะไอ้จำเลย กูก็จะได้มีคอนเทนต์มาด่ามึงแบบนี้ทุกวันเหมือนกัน